สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ นะครับ มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดหัวใจเนาะเรื่อง ปลาลงปลาร้านะครับ ในเมื่อป้ามาพูดว่า อะ กระเหม็นมันโดนแล้วค่ะ <laughs> อาหารทะเลยังไม่มาเออมันมาบุละพี่เอ้ย มันมาเมื่อใดก็เอาเมื่อนั่นก็ได้นะไม่ได้ยากหรอกนะ นะครับอ่าในเมื่ออะไรครับในเมื่อ ป้ามาพูดว่าเออปลาร้านะครับเนาะเขายังไม่ได้มาส่งก็ ขอเลื่อนไปอีกสิบห้าวันใช่ไหมนะอียานเล่นเละเลยทีนี้เออนะเพราะอะไรฟรีออเดอร์ใช่ไหมเราเราไม่มีเงินทุนไปสั่งของเขา ใช่ไหมป้าก็ต้องไปจ่ายค่าทนงทนายค่านั่นค่านี่ นะครับนะอันนี้เราก็ อ่าอันนั่นอยู่นะเข้าใจป้าอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ การใช้เงินกันโอ้มันสารพัดตะเพียมันไม่เหมือนที่หยวงนะมันไม่เหมือนลูกสาวมึงนะ เออมันไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะ ขนาดค่าความเสียหงเสียหายก็ไม่ได้จ่ายเลยนะมีคนจ่ายให้นะ เออนะครับนะ เออ เอฟ ซี น่ะนะเขารู้ เอฟ ซี เขาเข้าใจ ขนาดฟรีออเดอร์ได้นั่นน่ะ เออนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่เข้าใจนะทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนะมันเป็นแบบนั้น แต่มึงเอามาเล่นเละเลยทีนี้ <laughs> นี่นะคะอีสานว่านะคะมันมันต้องเป็นแบบนี้ล่ะอ่าเขาผลิตไม่ทันมันหลายโพดเข้าใจบ่ ผลิตบ่ทันนะเขาก็ตามนั่นล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ มึงจะมาพูดเรื่องอะไรทีนี้นี่นะคะอีสานว่าค่ะ อีสานว่ามันเป็นมันเป็นแบบนี้ค่ะนะเขาไม่กล้านะคะ เออเขาไม่กล้าทำของให้มันค่ะ อืมพาลงปลาร้าเนี่ยมันจะไปยากอะไรค่ะแค่กรอกเข้าขวดเข้าขวดเข้าขวดค่ะ แต่เขาไม่กล้าส่งให้มึงไง เพราะอะไรล่ะ เพราะเขากลัวไง เออ ไม่รู้ว่าเงินมึงมาจากไหน และผัวมึงก็ติดคุกแบบนี้นะ เออใครจะกล้าใครจะกล้าผลิตให้มึงล่ะ เขามีของแต่เขาไม่ขายให้มึงไงนั่นไงนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นไง น่ะ เขากลัวเงินมาจากไหนกลัวบัญชีมงบัญชีม้าไง ของเขามีอยู่ แค่กรอกปลาร้าใส่ขวดนี่นะมันจะไปยากอะไรเขาไม่อยากทำของให้มึงไงมึงพูดมาตรงๆเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วนี่ไงครับมันปั่นไงนี่นี่นี่ไงนี่ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ยแต่ละเรื่องมันนี่เนาะเออนะ แต่ละเรื่องแต่ละอย่างแต่ละนั่นแต่ละนี่มึงนี่โอ้สุดยอดจริงๆนะ เออสุดยอดจริงๆนะครับมันโอ้มันสามารถปั่นได้ทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในนาไม่ว่าเขาจะทำนั่นทำนี่อีเวนนี่ก็ไปยุ่งกับเขาทีนี้นะ โอ้ยตายแล้วมึงแน่นอนจริงๆเนาะเออนะครับนะ เห็นไหมครับ เออผมบอกแล้วมันไม่ทำนาโอ้ยแต่ เอฟ ซี นั่นน่ะ เอฟ ซี เขาเข้าใจแหละ ในเมื่อเราพูดว่าเออเราอ่าอะไรนะ ของมันมาไม่ทันนะครับ เอฟ ซี เขาก็เข้าใจอธิบายให้เขาไป อ่าเขาเขาฟังแล้วเขาก็เข้าใจว่าเออมันเข้าไม่ทันนะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ อืม นะครับ แต่มึงเอามาเล่นใหญ่เลยทีนี้เออเขาไม่กล้าผลิตของให้มึง <laughs> เออเราก็รอใช่ไหมพี่ชายน้องเออทุกคนก็รอแหละครับนะของเยอะ เออแค่ไม่ใช่อ่าพันขวดเออ <laughs> เออมันหลายเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันมันเกินเป้าไงมันเกินคาด เออทุกคนก็สั่งช่วยช่วยช่วยกันนะครับนะโอ้ยตายแล้วอิจฉาเขานี้มาปั่นมั่วอย่างงั้นอย่างนี้เออให้ เอฟ ซี ตื่นตระหนกตกใจเขาไม่ได้ตื่นจากเม็ดเลย เออไม่มีหรอกที่ว่าเขาจะไม่ส่งนะเขาส่งให้ทุกคนโอนเงินเขาก็จัดตามส่งตามออเดอร์โอ้ยอีควายนะ เออไม่เหมือนลูกสาวมึงไง <laughs> สามตัวได้ขายอยู่มัดมือนั่น <laughs> เออนะไม่ใช่ว่าแต่เอาผ้ามาขายอย่างเดียวนะ เราต้องทำหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทำหลายๆอย่างทำหลายๆอันนะครับเนาะของอยู่ของกินนี่แหละครับมันขายดี นะครับขายยังกับผู้ซ้ำขายของอยู่ของกินดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมแม่นบ่ล่ะ นะครับปลาลงปลาลาบัดนี้ไว้แห้งแห้งขึงได้บัดนี้ อ่าลองให้ลูกมันฟรีปลาลาบ้าง <laughs> เออสิมีไผสั่ง มันฮอดร้อยขวดบ่นั่นไงครับขนาดฟรีออเดอร์ได้นี่ อ้าวแม่น พี่หนูแดงเออ <laughs> แล้วแล้วใครจะสั่งกับลูกมึงไหมทีนี้โอ้ยนะครับมันจะมาขายวนไปอยุหันแล้ว <laughs> ขนาดพันผ้าพันคอของแม่ยังมาขายวนไปเลย <laughs> จนได้เขาท่วงเอาเออจนได้แม่มันจนได้ท่วงเอาเออนะ เออเอาไปให้แม่หรือยังเขาถาม <laughs> ยังค่ะหนูขายวนไปก่อนนะครับ <laughs>
หนูขอไปหมุนก่อนนะคะ
หนูขอไปหมุนก่อนค่ะนะเออของแม่หนูเองค่ะนะเอาให้วันไหนก็ได้ครับ <laughs> ขายวนไปคือเขาครับโอ้ยตายแล้วชีวิต จะพอท่วงก็พอได้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจนเขาท่วงก็เลยเอาไปให้มัน <laughs> เออเห็นไหม เอฟ ซี อ่าบางคน สั่งสิบสี่โหลเลยนะช่างตั้มเออนะครับนะเขาบริยานจังเม็ดเลยเขาเข้าใจกันแน่อธิบายเขาฟังเขาไม่ได้เงินจังเม็ดเลยภาษาซ้ำนี่เขาให้ซื่อๆเขายังเอาให้โอ้ยอีห่ามึง <laughs> เออเขาบอกเอาปลาล่าก็ได้นะครับพี่น้องโอ้ยนะเขาก็จะซอยซื่อๆเนี่ยก็จะเป็นหนังเนาะ <laughs> โอ้ยตายเลยปั่นจะใหญ่เลยมึงนะทีนี้เห็นไหมครับ เออสันดานมัน เขาบอกเอาปลาร้าก็ได้เขาเงินให้ซื่อๆก็ได้เขาไม่ได้คืดจักเม็ดเลยไม่ได้คืดอุตริตเหมือนมึงหรอกอีสัตว์นะ
บ่ได้ย้านโกงบ่ได้ย้านหยัง
เออ เขาไม่ได้ย่านโกงจักเม็ดเลยเออบ่บ่อันบ่ เอาให้ซื่อๆก็ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ
ซอยซื่อๆก็สิเป็น
เขาซอยซื่อก็ยังซอยแม่นบ่ล่ะเออเขาเต็มใจช่วยไง นะครับ แต่เล่นใหญ่เกินเบอร์ทีนี้ เออมาปั่นให้อะไร เอฟ ซี ที พี
ว่าจั่งใดก็นะเขาบ่กล้าผลิตให้บัดนี้
อ่า เออว่าอันเขาไม่กล้าผลิตให้ก็เขาไม่กล้าผลิตให้มึงไงเพราะผัวมึงติดคุกไง
มึงเป็นฆาตกรบ่ติ
เออมึงโดน ผัวมึงเป็นฆาตกรฆาตกรใครจะกล้าผลิตให้มึงล่ะ ไม่รู้เงินมาได้ยังไงฮะ เออเงินได้มามาจากไหน ใครจะกล้าผลิตให้มึงเยอะขนาดนั้น <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซีนะ
เป็นตาซังเนาะคำเว้าแหม
นะนั่นไงมันโยงทุกเรื่องไงมันเป็นอะไรที่มันเจ็บปวดหัวใจมันติดตีตีเตะปากเลยได้แบบนี้นะ
อยู่ใกล้เด้เนาะ
เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมมันมันพอด้ามพอดีได้ปะนี่ เพราะเขาเล่นลูกเพื่อนเด้ปะนี่เออว้ายดิ้นแหละทีนี้เห็นไหม นะครับ อืม นู่นไปดูแลลูกมึงนู่น นะ เออเดี๋ยวเขาจัดให้มึงอีกนะนี่กูว่าวแล้วนี่เห็นบอก
เนาะ
เออ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เอฟ ซี รอได้ค่ะนะ <laughs> เห็นไหม เอฟ ซี เขานะเขาน่ารักทุกคน เอฟ ซี ที พี เนี่ยกูสัมผัสมาได้แล้วกูสี่ปีห้าปีเนี่ยกูรู้เลย จิตใจของแต่ละคนเนี่ยโอ้ดีสุดๆนะมีแต่คนใจเมตตาปราณี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเนาะ อืมนะครับนะ ทำไมพี่ช่างตั้มหมวยสั่งฮะ สี่สิบโหลฮะ โอ้บ่เจ้าเจ้าสั่งสี่สิบโหลบ่ เออ
พี่วัชรา
พี่วัชราสี่สิบโหลบ่โอ้ครับผมมาช่วยกันช่วยกันพี่น้องเอ้ย